สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบลราชธานีครับ วันนี้อยู่กับ เงินทวีครับ เงินทวี ยี่สิบเอ็ดเงินทวีครับ วิเตอร์ห้าร้อยครับคันนี้ สิบล้อครับ โอ้ ใช้เจ้าซานี่ครับเป็นคัน ดึงให้ อ่ะฟูโซ่ครับ โซ่ตัวแมน เอ้ย เหยียบหน่อยครับพี่ โอ้ โอ้ฟูโซ่คนนั้นรอจัดครับ แม่ ทีเด็ดเกินครับ อ่าพามาดู เงินทวีครับวันนี้ กับซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี ครับวันนี้ ว่าเป็น กำลังเป็นที่ ยอดฮิตเลยช่วงนี้ครับ รถแมคโครเขาเยอะมากครับเงินทวีทีมงานใหญ่นะครับทีมงานใหญ่มาก ก็ มาบุกอ่างเก็บน้ำ นะ เจ็ดพันไร่ครับบางคนก็บอกว่า คนที่เขาไม่ค่อยรู้ก็บอกว่าเอ้ยมันถึง มัน เลยเจ็ดพันนะนี่ว่า ว่าอยู่ประมาณแปดพันหรือเปล่า เออก็ไปสอบถามมาประมาณเจ็ดพันครับเจ็ดพันห้าร้อยไร่มั้ง ใช่ไหม อยู่หลักเจ็ดนี่แหละครับอยู่หลักเจ็ด ไม่เกินเอ่อ ไม่เกินเอ่อเจ็ดแน่นอนครับไม่ถึงแปดพันแน่นอนครับตัวนี้ ประมาณเจ็ดพันไร่นะครับ โอ้ เดี๋ยวเรารอรถดำมาก่อนครับสวัสดี ครับมาต่อครับโอ้อยู่ไกลมากครับ ใกล้จะเต็มแล้วแหละครับประมาณเกือบสิบตักอยู่ <laughs> เกือบสิบตักนะครับเดี๋ยวเรามาดู เขาออกตัวหน่อยครับ ฉกทวีเงินครับทวีเงินสิบแปดครับคันนะ รถดำนี่ก็สิบแปดเหมือนกันครับ ของแมคโครครับ โอ้พี่แกก็ สายรีวิวเนาะ ก็รีวิวไปเรื่อยๆแล้วครับ เออผมก็ไม่ถนัดนะ สายรีวิวแบบ ยืนคันเดียวนะแมคโครนี่ผมโอ้ไม่เก่งเลยครับต้อง เสริมสร้างประสบการณ์อีกเยอะครับ แมคโครนี่ไม่ได้เลยครับ ไม่ค่อยมีความรู้ศึกษาอยู่ครับช่วงนี้ก็ศึกษาอยู่ ศึกษาอยู่ ก็พอรู้ว่าข้อมูลก็เดียวกันนะเดี๋ยวดูวิธีพูดเขาก่อนครับช่วงนี้ ก็ ช่วงนี้ก็ว่างนะครับ ว่างงาน อาจจะไปจองรถดำอยู่ โอมาแล้วฟุโซ่ครับ สองสี่ศูนย์หรือเปล่า สองเออใช่ไหม ฝนก็จะมาแล้วนะ ฝนจะมาแล้วลูกพี่เอ้ย ตักทันไหมนี่ โอ้ ฟ้านี่มืดเลยครับ ฟ้านี่มืดมาก ถ่ายฝั่งนู้นไม่ได้ครับถ่ายฝั่งนี้ไม่ได้เลยย้อนแสง เออมาแล้วครับรถหล่อครับรถหล่อ ไอ้ยะ โอ้ มา เออ อัดเต็มกล่องเลย เทมโปนี่ ดังได้ใจเหมือนกันครับ เอ๊เงินทวียี่สิบหกครับ อู้นี่แกะน่าจะแกะมาใหม่ๆเลยนะ ของกรมชลประทานเนาะ ทีเด็ดจริงๆอ่ะ โอ้ รถเยอะมากครับ แต่ของเงินทวีนี่ จะเยอะกว่าเยอะกว่าใครๆเลยอยู่เนี่ย เอาครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกหนึ่งทีมงานกัน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับติดตามรับชมผม เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยครับสวัสดีครับ